เครดิตดีนะคะ กู้เต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ออกรถที่ศูนย์บาทได้เลยนะคะ
จ้ะคันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่เท่าไหร่คะฟรีดาวน์
อ่าฮะ ผ่อนประมาณหมื่นสามพันนะคะตอนนี้นะ
อืม ผ่อนนะคะหมื่นสาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะพี่เดือน
สวัสดีค่ะมะเหมี่ยวเข้ามานะคะ
โอ้โหวันนี้นะคะเราจะมีนำเสนอ
อ่าฮะ
นำเสนอคุณลูกค้าสองคันนะคะ
ค่ะ
CR-V กับ
ซีเอชอาร์
กับอะไร อ่ะนะคะสองคันเลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปตัว
ค่ะ
CR-V กันก่อนแล้วกันพี่เดือนนะคะ
ค่ะ จ้ะได้เลยจ้ะ
CR-V นะคะคันนี้จะเป็นปี สองพันสิบห้า
ค่ะ
เครื่อง สองจุดสี่ พี่เดือน
สองจุดสี่จ้ะ
นะคะตัวนี้นะคะเครื่อง
เป็นตัวอีแอล นะคะตัวนี้นะ
ค่ะตัวอีแอล
ค่ะราคาพิเศษสำหรับไลฟ์สดของเราแค่
อืม เท่าไหร่
เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทจาก เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทตามป้ายที่อยู่หน้ารถนะคะ
อุ๊ยทำไมพี่เดือนให้ราคานี้อ่ะ
วันนี้แค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ
ให้จริงนะ
ให้จริงเลยค่ะ
โอ้โห
ตอนนี้เครดิตดีนะคะ กู้เต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ออกรถที่ศูนย์บาทได้เลยนะคะ
จ้ะคันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า แจ้งเลยว่าตัวนี้เป็นออโต้โฟร์ด้วยซ้ำนะคะอันนี้จะเป็นออโต้โฟร์ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่เท่าไหร่คะฟรีดาวน์
อ่าฮะ ผ่อนประมาณหมื่นสามพันนะคะตอนนี้นะ
อืม ผ่อนนะคะหมื่นสาม ตัวกระจังหน้าอันนี้นะคะของปี
ดาว
สิบห้า ที่เขาผลิตออกมานะคะเห็นไหมคะตัวนี้มันจะเป็นคล้ายๆรมดำให้ตัดกับตัวสีตัวนี้จะเป็นสีพิเศษจาก
ค่ะ
Honda นะคะออกมานะคะจะเป็นออกสีน้ำตาลสวยมากส่วนยางตัวนี้จะเป็นยางขอบ
จ้ะ
สิบแปด
อ่าฮะ
โอ้โหยางขอบ สิบแปด นะคะ Minor Change ไฟใหม่ไฟ แอล อี ดี เรียบร้อยนะคะ สองจุดสี่ ออโต้นะคะตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัว Keyless Go เวลาลงรถหรือว่าอะไรคุณไม่ต้องใช้กุญแจคุณเปิดเปิดปิดแค่ปุ่มสีดำตัวนี้ตัวเดียว
แค่กด
ใช่กดไปนะคะส่วนมือจับเป็นสีโครเมียมคนละสีกับตัวรถส่วนด้านยางนี่ดูสิคะขอบยางอันนี้จะเป็นโครเมียมนะอันนี้ต้องแจ้งเลยว่ารถไม่เคยติดแก๊สสำหรับ
อือฮะ
CR-V คันนี้นะคะส่วนด้านหลังของ
ค่ะ
Honda อ่า CR-V นะคะตัวนี้ไฟของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนเวลากลางคืนในการขับคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวไฟกระพริบทุกอย่างมันจะแบบชัดเจนมากนะคะ
อือฮึ มาที่ด้านหลังกันนะคะ ที่เก็บสัมภาระกว้างมากนะคะฮะ
อันนี้เบาะสามารถที่จะพับได้นะคะเรียบลงไปเลยอันนี้ก็พับได้นะคะคุณลูกค้าขา
พับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะตรงนี้
จ้ะถูกต้องอย่าลืมนะคะอ่าตัวนี้โดยที่ถ้าสมมุติคุณไม่ต้องวิ่งมาตรงนี้ก็ได้นะคะอ่าตากล้องซูมนิดนึงอ่ะ
โอเค อ่าฮะ นี่ค่ะ สามารถดึงได้จากตรงนี้เลยนะคะ
ใช่ถูกต้องเวลาไฟเบรกของเขาก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาด้วย
ใช่ค่ะเบรกดวงที่สาม
ตรง ตรงสปอตไลท์ด้านบนเบรกดวงที่สามนะคะจะทำให้ชัดเจนนะคะเนี่ยค่ะออโต้โฟร์ขับสี่เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนิดนึงนะคะ อ่าด้านหน้าเห็นไหมคะ แผงประตูของเขานะคะ
กุญแจอยู่หน้ารถเอาไหม
จะ อ่างดงามมาก แผงประตูแล้วรอยขีดข่วนไม่มีแน่นอน กุญแจจะเป็นกุญแจแบบนี้นะคะ เวลาขึ้นรถมาคุณก็แค่เหยียบเบรกกดสตาร์ทได้เลย หน้าจอคอนโซลของเขาจะทำออกมาค่อนข้างหรูหราโฉบเฉี่ยว คอนโซลเขาจะแน่นมากไม่เหมือนที่อื่นบางครั้งเปราะ แต่นี้เขาใช้อุปกรณ์ค่อนข้างที่จะแน่นมากนะคะ ตัวนี้ตัวท็อปสุดเลยนะคอนเอ่อตัวนี้ออปชันหน้าจอ คุณก็สามารถที่จะกดกดปุ่มอันนี้ใช้ได้เลยเนี่ยค่ะ กดตกลง คุณก็เลือกว่าคุณจะใช้บลูทูธหรือว่าจะเป็นเน iPad ทุกอย่างเชื่อมเชื่อมต่อทุกอย่างได้หมดเลยเนาะ U เอ่อ ยู เอส บี อะไรพวกนี้มีหมดนะคะส่วนแอร์ก็สามารถที่จะแยกได้นะคะแอร์
อือฮึ
อ่านี่
แยกซ้ายขวา
แยกซ้ายขวาตู้แอร์แยกนะคะ นี่ปรับอุณหภูมิอยู่ตรงตัวนี้แอร์ดิจิตอลนะคะ ส่วนพวงมาลัย cruise control ตรงนี้คุณสามารถที่จะกดได้เลย เปิดปิดรับโทรศัพท์ตรงนี้เห็นไหมคะบลูทูธส่วนเบาะของคุณลูกค้าดูได้เลยนะคะ ว่าย้ำเลยว่าอันนี้จะเป็นเบาะออกห้างจากป้ายแดงนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนนี่ อุปกรณ์ที่ใส่นี่ที่วางแก้วคุณสามารถเลื่อนหรือว่าถอดออกได้ นะคะ เก๊ะใส่ของได้หมดนะคะ นี่มีหมด ยู เอส บี นะคะสองช่องแล้วก็ H อะไรนะ นี่ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็มีนะคะ เปิดดูทีวีได้ใช่ไหมตัวนี้ แค่เชื่อมต่อเท่านั้นคุณก็สามารถดูทีวีในรถได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนิดนึงจ้ะ
มาดูด้านหลังนะคะตอนนี้นะนั่งสบายมากบอกได้คำเดียวว่านั่งสบายมากๆเลยนะคะตัวนี้นะเบาะหนังนั่งสบายเลยนะมีช่องระบายระบายอากาศเป็นรูรูรูตรงนี้คือรูเพื่ออะไรเพื่อระบายอากาศให้เรานั่งแล้วมันไม่อบไม่อ้าไม่ร้อนนะคะตัวนี้นะและที่สำคัญมีแอร์ไม่ต้องรอให้แอร์ข้างหน้าส่งมาข้างหลังนี่มีแอร์ส่วนตัวและที่สำคัญเย็นมากอ่ะสำหรับอีกคันหนึ่งที่เรามานำเสนอวันนี้นะคะพี่มะเหมี่ยวขาเป็น
จ้ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ
Toyota C-HR นะคะตัวนี้นะคะรถปี
สามหนึ่งเก้า
สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับ C-HR ของเราตัวนี้นะเครื่องยนต์
จ้ะ
หนึ่งจุดแปด นะคะตัวนี้นะคะราคาสำหรับไลฟ์สดพี่เดือนกับพี่มะเหมี่ยววันนี้แค่
ค่ะ
เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะเจ็ดเก้าเก้านะคะตัวนี้เนาะลูกค้าที่เครดิตดีมีเครดิตกู้เต็มฟรีดาวน์นะคะตอนนี้นะออกรถศูนย์บาทได้เลยนะคะตอนนี้รับเงื่อนไขดอกเบี้ยพิเศษเหมือนกัน หนึ่งจุดเก้าเก้า นะคะ
ตัวนี้แจ้งเลยว่าจะเป็นตัวไฮบริดเป็นชุดแต่งพิเศษนะคะ ตัวนี้นะคะไฮบริดดูยังไงบางทีลูกค้าดูไม่รู้นะคะ มองง่ายๆเลยอันนี้จะเป็นโลโก้ทุกคันไม่ว่ายี่ห้ออะไรก็ตามนะคะ
อ่า ดูที่โลโก้ได้เลยนะคะ
จะมีตัวนี้รอบๆสีฟ้าๆทั้งหน้าทั้งหลังและด้านข้าง เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านข้างว่าเป็นยังไง ต้องย้ำเลยของโตโยต้าเป็นแบบนี้ทุกคันทุกรุ่นนะคะ คุณลูกค้าดูง่ายๆว่าไฮบริดไหมอันนี้จะเป็นโฉมของปี สองพันสิบเก้า เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนิดนึงอ่ะ
อ่าฮะ
ด้านข้างอันนี้จะเป็นแม็กขอบเท่าไหร่จ๊ะ อันนี้จะเป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะคะ แม็กตัวนี้ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรใดๆทั้งสิ้น ยางก็สามารถที่จะใช้ได้อยู่นะคะ เพราะว่ารถเป็นปี
ค่ะ
สองพันสิบเก้า เอง
จ้ะ
ดูได้เลยตัวนี้ไฮบริดและด้านข้างที่มะเหมี่ยวแจ้ง โอ้โห เขาทำชุดแต่งมารอบคันแน่นมาก
แน่นมากค่ะ
กาบข้างก็มีเห็นไหมคะ
อือฮึสวยค่ะ
ดู
สวยมาก
กาบข้างจะเป็นสีดำตัดขอบด้วยโครเมียม
ๆ อะฮะ
ทำให้มันดูโดดโดดเด่นและรถเนี่ยมันแน่นขึ้นนะคะ
อือฮึ
มือเบ้ามือจับเนี่ยเห็นไหมคะ
ค่ะ
เขาใส่เบ้ามือจับเป็นสีดำ
สีดำนะเป็นของแท้เลยนะ C-HR นะคะ
ใช่ อ่าฮะ
ตัวนี้
ใช่ค่ะ
จะมี จะมีโลโก้ติดด้วย
โลโก้ของเขาค่ะ
โลโก้มันจะฝังอยู่ในเนื้อตัวนี้นะ จะมองแบบ
ใช่
ถ้ามอง มองแบบเผินๆจะมองไม่เห็น
แต่งสวยจริงคันนี้นะคะ
ค่ะ
เขาถามว่า เอ๊ะทำไม C-HR เขาเปิดกันยังไง
เปิดกันยังไง
บางทีไม่รู้ เปิดยังไงดูสิ
ทำไมข้างล่างเปิดยังไงเปิดไม่เป็น
ไม่มี ไม่เห็นเหมือนตัวอื่นเลยนี่ค่ะ เขาเปิดตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
รถทุกอย่างเขาจะทำมันล้ำๆไปหมดแล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสปอยเลอร์ของเขายื่นออกมานะคะ
อะฮะ อะฮะ
เวลาเบรกคุณก็จะเห็นได้ชัดเจนนะคะ มีหัวฉลามอยู่ด้านบนด้วยเป็นไง ด้านข้างนี่คือเข้ามากลิ่นไอใหม่ คือตอนนี้นึกว่านั่งอยู่บนโชว์รูมโตโยต้า
กลิ่นใหม่ยังอยู่เลย
เพราะทุกอย่างมันใหม่
อะฮะ นึกว่าเราไปเทสรถใหม่เนาะ
ใช่ นึกว่ามันมันใหม่มากจริงๆไลฟ์สด
ดูไฟเขาสิ
ไม่มีเวอร์ ดูแผงประตูด้านข้างนะคะเขาทำเหมือนแบบอ่าอาคาร่าพี่เดือน
อือฮึ
เขาเรียกว่า เอ่อ ด้านข้างเนี่ยเขาทำมาเหมือนเหมือนตัว จี ที อาร์เห็นไหม
อือฮึ อือฮึ
โอ้โห สุดยอดเลยรถ หน้าจอสัมผัสเขาเนี่ยแค่เลื่อนแค่นี้ไม่ได้แตะอะไรเยอะแยะนะ
อะฮะ
คุณคุณเลื่อนดูสิคะเห็นไหม
อะฮะ
ไวมากบางทีก็เลื่อนเท่าไหร่ก็ไม่ไปไม่ขึ้นใช่ไหมตากล้อง
นะ เหมือนเราสัมผัสในจอจอมือถือเราเลยนะคะตัวนี้เนาะ
อืม ดูพวงมาลัยอ่ะมันแบบ
อือฮึ
เอ่อสีดำๆตัวนี้เขาเขาทำได้โฉบเฉี่ยว เบรกมือไฟฟ้าด้วยนะคะ บอกแล้วว่าออปชั่นทุกอย่างคือเป็นรถยุโรป
สำหรับวันนี้พี่เดือนกับพี่มะเหมี่ยวก็ขอขอบคุณมากๆสำหรับลูกค้าเนาะที่ดูตั้งแต่ต้นไลฟ์จนจบไลฟ์วันนี้นะ
ค่ะ จ้ะ ถูกต้อง ขอบพระคุณค่ะ
ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ขอกล่าวจากใจจริงขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ